นี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเตรียมหัวเชื้อเห็ดตับเต่า ซึ่งเป็นหัวเชื้อในเมล็ดข้าวฟ่าง เพื่อที่จะเอาไปใส่ในกล้าไม้นะคะ1ขวดเนี่ย สามารถเตรียมหัวเชื้อได้ทั้งหมด3ลิตรนะคะ ขั้นตอนเอาเราไปพร้อมกันนะคะ ข้าวฟ่างที่เราทำในห้องปฏิบัติการนะคะ ที่วิสาหกิจชุมชน บ้านบุญแจ่มนะคะ วิสาหกิจ ผลิตหัวเชื้อเห็ดไมคอไรซาและพืชเศรษฐกิจแบบครบวงจรนะคะ ที่บ้านบุญแจ่มตำบลน้ำเลาอำเภอล่องกวางจังหวัดแพร่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปนะคะ
ประมาณ
750 มิลลิลิตรนะคะ หรือ750 ซีซีนะคะ แล้วเราก็จะใช้มือยีนะคะ ยีเพื่อให้เส้นใยที่เกาะอยู่บนเมล็ดข้าวฟ่างเนี่ยหลุดออกไปในน้ำนะคะ ลักษณะของน้ำก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเส้นใยแล้วก็ สารที่เชื้อเห็ดผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้น้ำที่ได้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลด้วย
พอแล้วไหม
รอบแรกนะคะ เราก็ ยีรอบแรกเสร็จนะคะ เราก็จะกรองเอาน้ำเอากระมังมาด้วย
เอากระมังมาด้วย
กรองใส่ตะกร้านี่นะคะ ตะกร้าที่มีลักษณะเป็นตาข่ายนะคะ ตาข่ายนี่จะกรองเอาเม็ดข้าวฟ่างไว้นะคะ เราก็จะได้น้ำรอบแรกนะคะ แล้วเราก็จะทำ2ครั้งนะคะยีอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบแรกเส้นใยก็จะหลุดไปบางส่วนนะคะ ก็จะเหลือบางส่วน แต่เราต้องยีอีกรอบหนึ่ง การที่เราต้องยีนะคะ เราไม่ไปปั่นก่อน เพราะว่าลักษณะของเส้นใยเขาจะได้มีลักษณะเป็นเส้นสายที่ยาวไม่แตกไม่ขาดนะคะ พยายามให้เส้นใยโดนทำลายน้อยที่สุดนะ มันจะสามารถตั้งตัวได้ไว เวลาเราไปใส่กล้าไม้ โอเคนะคะ ก็จะกรองอีกนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ หัวเชื้อเห็ดนะคะ จากการยีก็จะมีเส้นใย แขวนลอยอยู่ในน้ำนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ เมล็ดข้าวฟ่างที่เหลือนะคะ เมล็ดข้าวฟ่างที่เหลือเราก็จะเอาไปปั่น ในเครื่องปั่นผลไม้ปกติของเราเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราปั่นเพราะว่ามันยังมีเส้นใยของเห็ดบางส่วนเนี่ย แทงเข้าไปในเมล็ดข้าวฟ่าง ฉะนั้นเราต้องปั่นให้เมล็ดข้าวฟ่างแตกเพื่อที่จะให้เส้นใยเขาออกมานะคะ การที่เราไม่ปั่นตั้งแต่รอบแรกเนี่ย เพราะว่า มันจะมีกระบวนการที่ทำให้เกิดความร้อน ซึ่งอาจจะทำลายเส้นใยของเห็ดได้ ฉะนั้นเราจำเป็นต้องยีให้ออกไปก่อนนะคะ
ค่ะเอามา
แล้วก็เอาส่วนที่ได้ที่ผสมกันเลยนะคะ โอเค ลักษณะของหัวเชื้อที่ได้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ มีเส้นใย อยู่ เต็มไปหมดนะคะ คราวนี้ เวลาใส่ในกล้าไม้เนาะ ขอกล้าไม้จำนวน1ต้นค่ะ อันนี้เป็นกล้าผักกูดนะคะ เป็นพืชอาศัยของเห็ดตับเต่าด้วยเหมือนกัน เวลาจะใส่ลักษณะของดินที่อยู่ในถุงจะต้องไม่แฉะไม่ชื้นจนเกินไปนะคะ ต้องดินพอหมาดๆ ฉะนั้นต้นไม้กล้าไม้ที่แห้งเนี่ยเราควรที่จะรดน้ำก่อน1วันก่อนที่จะใส่เชื้อเห็ดนะคะ ลักษณะดินที่เพาะก็สำคัญควรที่จะมีส่วนของหน้าดินเป็นองค์ประกอบ จะเป็นดิน ที่เป็นดินป่าก็ได้หน้าดินก็ได้ แล้วก็ผสมกับแกบแล้วก็ขี้วัวหรือปุ๋ยคอก อัตราส่วนดิน2ส่วนแกบ1ส่วน แล้วก็ขี้วัว1ส่วนนะคะ จะเป็นสัดส่วนของ ดินที่เหมาะสำหรับการเพาะกล้าไม้ใส่เชื้อเห็ดไมคอไรซ่านะคะ คราวนี้เวลาใส่เนี่ยเราก็พยายามบีบเบาๆให้ดินแตกเป็นร่องเนาะ ไขว้กัน สองด้าน เพื่อที่จะใส่เชื้อเห็ดแล้ว เชื้อเห็ดลงไปเกาะที่รากให้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะคะ การใส่ ต้นไม้กล้าไม้เนี่ยถ้าสูง1คืบประมาณ10เซนเนี่ย เราจะใส่เชื้อเห็ด10ซีซีหรือ1ช้อนโต๊ะ ถ้าต้นนี้2คืบ ก็ใส่2ช้อนโต๊ะนะคะ20ซีซี เวลาใส่นะคะต้องคนก่อนเพราะว่าเส้นใยเขานอนก้น ที่ หัวเชื้อนะคะก็ใส่รอบๆนะคะ ใส่รอบๆตามร่องแค่นี้ แล้วเราก็เอาไปอนุบาลไว้ในที่ร่มหรือที่แสงลำไรอย่าให้โดนน้ำฝนชะ ถ้าเราสังเกตว่าดินค่อนข้างแห้งหรือจะแห้งนะเราก็สามารถรดน้ำได้แต่ไม่แนะนำให้รดน้ำในช่วงระยะ3วันแรกเพราะว่าเป็นระยะที่เชื้อเห็ดเส้นใยเห็ดกำลังตั้งตัวเพื่อที่จะไปเกาะกับรากของต้นไม้ ถ้าจะให้ดีแนะนำให้ใส่2ครั้งหมายความว่าห่างกัน15วันเราทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เชื้อเห็ดที่ได้เนี่ยถ้าเรายังใส่ไม่หมดเนาะเราสามารถใส่ขวดพลาสติก แช่ในตู้เย็นช่องปกติได้อีกประมาณ15วัน นะคะ ถ้าเราเอาออกมาแล้วเปิดดูถ้ามันได้กลิ่นเห็ดไม่เหม็นเป็นแบคทีเรียอันนั้นก็ยังถือว่าใช้ได้ดีอยู่แต่ถ้ามันเป็นน้ำหมักกลิ่นเหม็นๆนั่นก็ไม่ค่อยจะดีละนะคะเป็นวิธีสังเกตง่ายๆค่ะ